ผมเคยคุยกับนักมวยนะคือมันโหดขนาดที่ว่าสัปดาห์สุดท้ายที่จะขึ้นชกมีโอกาสได้แค่แบบอมน้ำแล้วบ้วนทิ้งแน่นอนว่าการดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยน้ำหนักมันขึ้นแน่
โหมลดน้ำหนักเพราะว่าในรุ่งเช้ามันทำการแข่งขันไม่ได้กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันเขาก็เลยประกาศให้มีการวัดระดับค่าน้ำเกิดขึ้น
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ด789ทุกช่องทางนะครับ789 PODCAST กลับมาอีกครั้งครับกุ้ยช่ายสายตรงแล้วก็พี่ใหญ่ลำนารายณ์นะครับวันนี้เรียกได้ว่าเป็นหัวเรื่องที่เราก็เกิดข้อสงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมครับนักกีฬาในรายการ ONE เนี่ยโอ้ตกตาชั่งกันบ่อยเหลือเกินไอ้ที่ว่าบ่อยเนี่ยคือมีทุกนัดดีกว่านะจนแบบเราเองก็อยากจะรู้ฮะจนก็ไปให้พี่ใหญ่เนี่ยนะครับไปสืบเสาะแล้วก็ไปหาคำตอบมาว่ามันเป็นเพราะอะไรพี่ทำไมนักกีฬาในรายการ
เออ
ONE ส่วนใหญ่นะจะเป็น ONE Fight Night หรือว่า ONE ใหญ่เนี่ย
อืมอืม อืม
ที่โอ้โหตกตาชั่งกันเยอะเหลือเกินอธิบายในเรื่องของการชั่งน้ำหนักของรายการ
เออ
ONE ให้ฟังสักหน่อยได้ไหมครับพี่ว่าแบบขั้นตอนเป็นไง
เออ เอ้นี่กุยเราก็ดูพวกกีฬาศิลปะการต่อสู้มวยสากล muaythai อะไรต่างๆนานากันมาเยอะนะซึ่งกระบวนการการชั่งน้ำหนักของกีฬาพวกนี้มันไม่ซับซ้อน
ครับครับ มันก็คือน้ำหนักได้ก็ตามนั้นน่ะ
อย่าง muaythai นี่ชั่งเช้าชกเย็นอันนี้ไม่แปลกแล้วก็ลดกันแบบลดกันมาเงี้ยเป็นหลายสิบปีแล้วลดกันมานานแล้ว
ครับ ก็มี30ปีแน่
ใช่ลดมาเงี้ยนานแล้วส่วนมวยสากลก็เช่นกัน UFC อะไรพวกเนี้ยมันไม่ซับซ้อน
อืม
แต่คราวนี้ในกรณีของวันเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมา นั่นคือเรื่องค่าน้ำ
ค่าน้ำก็คือค่า
ความเข้มข้นก็คือเหมือนประมาณว่าปัสสาวะเราฉีกมาเนี่ย มันจะมีความเข้มข้นของสารละลายบางตัวเยอะถ้าเยอะก็หมายความว่าคุณรีดเอาน้ำซึ่งเป็นน้ำนะความเหลวในตัวเราอะออกไปเร็วเกินไปจนกระทั่งทำให้สารตัวนี้อยู่ในปัสสาวะมันเข้มข้น
ครับ นะอธิบายง่ายๆเนี่ยก็คือปกติเราดูมวยกันชั่งน้ำหนักกันเท่าไหร่ก็เท่านั้นคือจะลดอะไรก็แล้วแต่จะไปตัดผมตัดหนวดหรือว่าจะไปปัสสาวะออก
ครับ ใช่
นะฮะแต่ขอให้น้ำหนักเนี่ยอยู่ในพิกัดอันนี้คือได้ปกติไม่มีปัญหาแต่ว่ารายการ
อือฮึ
ONE Championship แล้วก็รายการ ONE ลุมพินีเนี่ยจะมีในเรื่องของค่าน้ำเข้ามา
ใช่ค่าน้ำ
นะไอ้ตรงค่าน้ำเนี่ยเขาทำมาเพื่ออะไรพี่
เอางี้กว่าหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันทุกอย่างมันต้องมีเหตุผล มันไม่หมายความว่าอยู่ๆนี่มีคนมาเข้าฝันบอสชาตรีแล้วบอสชาตรีก็บอกว่าเฮ้ย
<laughs>
พวกเรามาลดค่าน้ำกันเถอะไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นอน
มันมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น
ครับ
ย้อนกลับไปประมาณปี 2015 นะ น่าจะพศก็น่าจะตรงกับปี 58ป่ะ
ครับประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้ว
น่าจะปี 58 ในช่วงปลายเดือนธันวาในการแข่งขันที่ฟิลิปปินส์มันมีนักกีฬาจีนคนหนึ่ง
ครับ
หยางเจียงปิง
อืม
นักกีฬาจีนคนนี้นะฮะทำการแข่งขันกับนักสู้เจ้าบ้าน
อืม
แล้วปรากฏว่าผ่านการชั่งน้ำหนักเรียบร้อยนะแล้วแกนี่ไปพักอ่ะ
ครับ
ก็รอทำการแข่งขันนะ ปรากฏในรุ่งเช้ามันทำการแข่งขันไม่ได้เขาตาย
อืม ฮะ
ซึ่ง
คือตายเลยจากการลดน้ำหนัก
ตายเลยตาย แน่นอนก็ต้องมีแพทย์เนี่ยเข้ามาตรวจสอบ
ครับ
ซึ่งแพทย์ก็ตรวจสอบแล้วมันเกิดจากการล้มเหลวหัวใจล้มเหลวจากการที่กล้ามเนื้อหัวใจอ่ะ ตายเฉียบพลัน
มันอ่อนแรงมันหยุดเต้นไปเฉย
ใช่ใช่ซึ่งผมเขาก็คิดว่าเขาก็สันฐานกันว่ามันน่าจะมาจากการที่โหมลดน้ำหนัก
ๆอืม
เร็วเกินไปอะไรประมาณนี้
ครับ
มันทำให้วันน่ะเริ่มพิจารณาแล้วว่าต่อไปเนี่ยการชั่งน้ำหนักเราเนี่ยจะต้องไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนั่นคือการพยายามรีดน้ำออกจากร่างกายมากเกินไปเร็วเกินไปในเวลาที่มันกระชั้นชิดเกินไปซึ่งมันอาจจะมีผลตามมาอย่างเช่นกรณีของนักสู้จากจีนเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน
อืม ครับ ครับ โอ้
ในปีรุ่งขึ้นก็น่าจะเป็นเดือนมกราคมคือในเดือนถัดมาเลยนะในปี16
ครับ
2016ก็ตรงกับปีพ.ศ. ก็59
อืม
เขาก็เลยประกาศให้มีการวัดระดับค่าน้ำเกิดขึ้นเป็นแมตช์แรกๆใช่
นะค่า oxidation นะก็เป็นค่าน้ำนะครับพูดถึงว่าการลดน้ำของนักมวยทั่วไปเนี่ยคือเท่าที่แฟนมวยจินตนาการได้เนี่ยมันจะลดขนาดไหนมันอาจจะแค่ก่อนวันก่อนชั่งสัก 2-3 ชั่วโมงก็คือไม่ดื่มน้ำแล้วก็พยายามปัสสาวะมากที่สุดแต่จริงๆเนี่ยการลดน้ำหนักแบบที่นัก muaythai ของเราลดแล้วก็ลดน้ำออกเนี่ย ผมเคยคุยกับนักมวยนะคือมันโหดขนาดที่ว่าสัปดาห์สุดท้ายที่จะขึ้นชกคือมีโอกาสได้แค่แบบอมน้ำแล้วบ้วนทิ้งอ่ะ
ใช่เวลาเรากินน้ำเย็นๆแล้วก็ เราก็บ้วนแล้วก็สามารถกลืนส่วนที่เหลือที่มันตกค้างในปากเรา
อันนั้นน่ะคือจำนวน
น้ำที่กิน
น้ำที่นักมวยเหล่านั้นเนี่ยจะดื่มซึ่งมันผิดหลักแบบทุกอย่าง
อืมใช่
นะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่ายังมีการลดน้ำหนักแบบนี้อยู่หรือไม่ในวงการ muaythai แล้วก็มวยสากล
อืม
นะแต่ว่าเท่าที่ผมเคยฟังมาเนี่ยคือมีนักมวยคนหนึ่งเนี่ย5 วันเนี่ยเขาก็จะปกติเขาจะซ้อมใช่ไหมครับ ซ้อมปกตินี่แหละก็กินนอนเต็มที่แต่พอรู้ตัวว่าจะชกเนี่ยอีก5 วันก็จะย้ายตัวเองไปนอนห้องแอร์เย็นๆเพื่อที่จะแบบไม่ต้องหงุดหงิดแล้วก็วิ่งอย่างเดียวไม่ต้องเตะเป้าเตะกระสอบหรือว่าปล้ำแล้วนั่นก็คือการเข้าสู่โหมดลดน้ำหนัก
อืม
ลดน้ำหนักเนี่ยก็คือไอ้5 วันเนี่ยบางคนก็ลดไปเลย10 กิโลอะไรเงี้ยข้าวไม่ได้กินน้ำก็อย่างที่ผมบอกแค่อมแล้วก็ตื่นเช้ามาก็วิ่งตอนเย็นก็วิ่งให้น้ำหนักเนี่ยมันลดไปมากที่สุดอันนี้คือนัก
อืม
muaythai หรือว่านักมวยต่างชาติที่บางคนเนี่ยเขาใช้กันนะมันเลยโหดขนาดนั้นไงพี่
แค่เราเนี่ยไม่ได้กินสักมื้อสองมื้อเราก็โหดแล้วนะ
นะฮะสักโอ้โหขาดน้ำสักแค่ครึ่งวันนี่ก็แย่แล้ว
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะแต่นี่คือชีวิตการต่อสู้นะซึ่งเราก็ผ่านกันมาเยอะแล้วมันก็คือมันก็ยังโชคดีอะที่ในวงการ
อืม
muaythai มันเป็นเกมสั้นไง5 ยกก็แบบเจ็บก็พออย่างเงี้ยแบบพอไม่ได้เอาถึงตายเอาง่ายๆ
อืม ง่าไม่ถึงตาย
เวลาอาวุธมวยบางทีมันดูน่ากลัวแต่ว่าพอชนะดูชนะแล้วก็มันก็เลยยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบ น่ากลัวนะครับ
แต่นี้หลายๆคนอาจจะถามถึงกระบวนการการชั่งน้ำหนักอะของวันนะ
พูดถึงกลับมาวันนะในณปัจจุบันเนี่ยแล้วก็มาเข้าโหมดมาเข้าเรื่องที่ว่าทำไมนักมวยถึงตกตาชั่งกันเยอะเอาเรื่องของกระบวนการก่อนเลยพี่ว่าวันเนี่ยตั้งแต่สมมุติว่ามีรายการเลยซ้อมแล้วก็จะเริ่มลดน้ำหนักเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรบ้าง
อืม มันจะอยู่ในช่วง Fight Week อะ Fight Week นักกีฬาทุกคนจะต้องมาเก็บตัวที่โรงแรมเนาะ
อืม นะฮะ
ระหว่างนั้นก็หน้าที่เฉพาะตัวละใครน้ำหนักเกินน้ำหนักน้อยคุณก็ต้องทำการลดไป
อืม
อาจจะมีเจ้าหน้าที่กลางให้การปรึกษาก็นิดหน่อยเพราะนักกีฬามันก็เยอะนะตอนนี้เข้ามาถึงวันชั่งน้ำหนักซึ่งถ้าเกิดเป็นรายการใหญ่เนี่ยสมมุตินะต่อยวันเสาร์เนี่ย
ครับ
การชั่งน้ำหนักก็น่าจะมีสักช่วง วันพฤหัส
อืม
ในการชั่งน้ำหนักนะโดยที่เขาจะมีเวลาให้ชั่งเนี่ยประมาณ3ชั่วโมงโดยปกตินะเวลาที่เริ่มชั่งนะก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ 17 นาฬิกาตรงจนถึง 2 ทุ่ม 3 ชั่วโมงนะให้คุณทำ
อ่า อันนี้คือเวลาที่คุณจะไปวิ่งจะไปอะไรก็แล้วแต่คุณ
ทำอะไรก็ได้แล้วแต่พอมันเริ่มกระบวนการชั่งเนี่ยสมมติคุณจะชั่ง
ครับ
สมมติกุ้ยนะกุ้ยลามาสนอฟจะชั่ง
ได้เลยมีเขามีหนวด
กุ้ยก็จะต้อง ฉี่ก่อน
อ่า
แล้วเอาตัวอย่างฉี่ไปให้เจ้าหน้าที่เขาวัด
ครับ
นี่เป็นการวัดค่าน้ำ ซึ่งค่าน้ำมันต้องไม่เกิน
อืม
1.025 นี่เป็นค่าน้ำนะค่าความเข้มข้นของปัสสาวะมันต้องไม่เกินนี้
อันนี้เราก็ไม่ต้องไปลงรายละเอียดเยอะลึกหรอกก็คือเอาว่า
เอาแค่ตัวเลขเนี่ยแค่ตัวเนี้ยผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านโอเคไม่ผ่านปุ๊บแต่คุณก็จะเห็นนะว่าไม่ผ่านปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเฟลไม่ผ่านมันก็ยังชั่งกันอยู่แต่นี่ไม่เกี่ยวละคือที่เวลามันไม่ผ่านค่าน้ำไม่ผ่านแล้วนักมวยขอชั่งเนี่ยเขาต้องการที่จะประเมินว่าเฮ้ยน้ำหนักตอนเนี้ยเราเท่าไหร่แล้วเราจะทำยังไงกับมันต่อ
มันมีมาตรฐานของมัน อืม ครับ อืม คือถ้าน้ำหนักได้แต่ว่าค่าน้ำไม่ได้เนี่ย มันก็ยังพอมีโอกาสแก้ไขได้ถูกไหมครับ
ก็มีโอกาสแก้ไขได้คือมันมีโอกาสแก้ไขได้หมดแหละเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือการที่นักกีฬาเนี่ยขั้นแรกคุณต้องค่าน้ำผ่านแต่ถ้า
อืม ครับ
คุณค่าน้ำไม่ผ่านแล้วคุณไปขอชั่งเนี่ยเพื่อเป็นการคำนวณหรือว่าเป็นการประเมินว่าเราจะทำไงต่ออ้าวโอเคถ้าเกิดตอนนี้น้ำหนักมันได้แล้ว
อืม มันได้พิกัดแล้ว
มันได้แล้วโอเคถ้าเรากินน้ำไปอีกหน่อยเนี่ยแล้วเราก็มาชั่งก็น่าจะได้
อ่า
คนอ่านเป็นอย่างนี้แต่เกิดมันชั่งน้ำหนักมันเกินเยอะคราวนี้คุณต้องรักษาสมดุลยังไงระหว่างค่าน้ำที่มันเกินแล้วก็น้ำหนักของคุณที่มันเกินคุณจะรักษาสมดุลยังไง
นะเพราะ อืม
คือนักกีฬาเขาขอชั่งก็เพราะด้วยเหตุนี้
คือถ้าเอาแบบความเข้าใจง่ายๆเลยคือสมมติว่าค่าน้ำไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องไปกินน้ำให้ร่างกายมันกลับมาสดชื่นก่อน
ถูกต้อง
แน่นอนว่าการดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยน้ำหนักมันขึ้นแน่
ถูกต้อง คุณต้องรักษาเนี่ยช่องว่างตรงนี้
<laughs> ทีนี้ เออ
คือความมันจะสวนทางกัน
สมมุติกินไปสัก2แก้วเนี่ยถ้าคนที่ลดน้ำหนักมาเยอะๆนะกินน้ำแค่สักเนี่ยบางทีมันขึ้นแบบเป็นกิโลนะผมไม่ได้พูดเล่นนะคือบางทีแบบความชุ่มชื้นเนี่ยมันพองอะ
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
แบบกล้ามเนื้ออะไรไม่รู้แหละผมมันอาจจะไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์อะแต่ว่าผมเคยเห็นอะ
อือฮึ อือฮึ
บางทีกินน้ำไปเนี่ยจากที่ใกล้ๆจะปิ่มๆจะได้แล้วเนี่ย
จะรอดอยู่แล้วจะรอดอยู่แล้วกินปุ๊บ
แล้วบางคนไม่รู้ไงคือไปสอบน้ำหนักก่อนที่เวทีมวยราชดำเนินหรือลุมพินีเนี่ยก็คือมันจะมีสอบน้ำหนักก่อนใช่ไหมพี่
อือ อือฮึ
แล้วบางคนไม่รู้ประสบการณ์น้อยแบบอย่างนักมวยต่างชาติเนี่ยพอสอบปุ๊บก็ไม่รู้นึกว่าเขาชั่งจริงแล้วไปกินน้ำ
อืม
ผมเคยเห็นนะแบบมันขึ้นมาเยอะเลยแล้วทีนี้เนี่ยมัน ปัญหามันก็จะเกิดเลยพี่ถ้าเกิดในวันเนี่ย
ใช่ ปัญหาจะเกิด
เอาแล้วเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยพอค่าน้ำ กินน้ำไปแน่นอนแหละว่าตรวจไปค่าน้ำผ่าน แต่คราวนี้น้ำหนักไงจะไปทำไงจะไปฉี่ออกอีกหรือว่าจะทำยังไง
จะทำไงเนี่
เคยเห็นยังไงเออ
ยเป็นปัญหาแล้วนี่เป็นปัญหาผมต้องบอกว่าพอค่าน้ำไม่ผ่านเขาก็ต้องไปชั่งเพื่อที่จะได้ประเมินว่าเราจะต้องทำไงต่อคราวนี้นักมวยก็ต้องกลับมาทำละกลับมานั่งคิดละ
อืม
อาจจะต้องหา นักโภชนาการหรือว่านักวิทยาศาสตร์การกีฬา
อืมอืม
มาอยู่ข้างๆเพื่อจะได้ให้คำแนะนำว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราจะต้องทำยังไงต่อจำได้ไหมครับว่าในไฟท์ที่รถถังเจอกับจาคอบสมิธรถถังเกินแค่
อ่ะ
ครึ่งปอนด์นึงนะ
นิดเดียว
ใช่มันน้อยมากซึ่งถ้าเกิดเป็นในลุมพินีราชดำเนินปกติเนี่ย มันไม่น่าจะ
ก็คือเข้าห้องน้ำฉี่ทีเดียวก็หายแล้ว
ไม่น่าจะมีปัญหาแต่เชื่อไหมรถถังชั่งโดยที่เขาตกใจมากนะว่าเฮ้ยน้ำหนักเขาเกินครึ่งปอนด์เขาตกใจมากไม่รู้จะทำยังไงต่อ
เออ อืม
ไม่รู้จะยังไงต่อแล้วยังมีเวลานะยังมีเวลาจากนั้นน่ะอีกเป็นชั่วโมงนะแต่รถถังก็ไม่มาเหยียบตาชั่งอีกเลย
ครับ อืม
นั่นแสดงเห็นว่าครึ่งปอนด์เนี่ยมันมีความยากนะ
ก็ใช่ไงเพราะว่าไอ้กับไอ้ครึ่งปอนด์นั้นน่ะช่างถ้าสมมุติว่าไปรีดน้ำออกเดี๋ยวค่าน้ำก็ไม่ผ่านอีกแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะชั่งมันก็ไม่ได้คือเขาก็เลยไม่เอาดีกว่าใช่ไหม
เพราะว่ามันอย่างนี้เพราะว่าตอนที่ รถถังไปตรวจค่าน้ำเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าค่าน้ำเนี่ยมันเกิ
อืม
นเยอะนั่นหมายถึงว่าถ้าจะทำให้ค่าน้ำมันโอเคเนี่ยคุณต้องกินน้ำ และปริมาณน้ำที่กินอาจจะมีการคำนวณเนี่ยนักโภชนาการทางการกีฬามีการคำนวณเลยนะ
เออ อืมอืมอืม
รู้สึกมีการคำนวณเกิดขึ้นว่าคุณต้องกินน้ำประมาณกี่ลิตรกี่ลิตรอ่ะแล้วมันจะค่าปัสสาวะหรือค่าความชุ่มชื้นเนี่ยมันจะลงมาเท่านี้
อืม
แต่ในขณะเดียวกันสมมติกินไปขวดสองขวดเงี้ยมันจะมีปริมาณบอกเลยว่านั่น
อ่า
จะต้องแลกมากับน้ำหนักที่คุณเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่
อีก3 ปอนด์สมมติอีก5 ปอนด์อย่างเงี้ย
โอ้โหมัน
<laughs> เออ
ถึงไม่แปลกว่าทำไมรถถังยอมที่จะสุดสรุปแล้วมันไม่มีทางไปจริงๆเขาเลยต้องยอมโดนปลดแชมป์
เออไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปวิ่งให้เหงื่อมันออก แล้วก็ต้องไปปัสสาวะออกสมมติปัสสาวะออกมา แล้วยังไงน้ำหนักมันจะได้ไหมอะแล้ว
แม้กระทั่งไอ้เรื่องปัสสาวะก็ยังมีเรื่องตลกๆในการชั่งน้ำหนักหลายๆเรื่องอาทิเช่นบางคนฉี่ไม่ออก
มันก็ฉี่มาจนเต็มัที่แล้วมั้ง
ม นไม่รู้จะฉี่ยังไงมันฉี่ไม่ออกอ่ะพอมันฉี่ไม่ออก
เออ
ก็ไม่มีฉี่มาตรวจอ่ะพอไม่มีฉี่มาตรวจก็ต้องรอจนกว่าคุณจะมีฉี่มาตรวจอ่ะ
โอ้โหนะ
เพราะขั้นตอนแรกก็อย่างที่บอกก็คือคุณต้องผ่านค่าน้ำก่อนหรือบางคนที่ตลกยิ่งกว่านั้น
ครับ
มีฉี่มาตรวจเอาไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจเจ้าหน้าที่บอกตรวจไม่ได้ คุณฉี่มาน้อยเกินไป ก็มี
โอ้โหอื้อหือ
<laughs> ฉี่มาน้อยเกินไปก็มีตกตาชั่งเพียงเพราะว่าฉี่มาน้อยจริงๆแล้วเธอก็ฉี่มาให้ตรวจเนี่ยเขาอาจจะผ่านก็ได้
นะฮะ ไม่ใช่คุณไปเอาฉี่คนอื่นแอบมานี่ก็ไม่ได้นะเขามีคนตรวจนะ
มีคนตรวจเขามีเจ้าหน้าที่ดูอยู่
คือขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้เลยถ้าผมสรุปง่ายๆนะบางทีผมอาจจะยังสับสนข้อมูลนิดหน่อยก็คือถ้าสมมุติว่า ค่าน้ำผ่านแล้วแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักให้ผ่านก็คือจบ
จบ
แต่ว่าถ้าค่าน้ำไม่ผ่านเนี่ยก็คือต้องไปกินน้ำ
อือฮึ
แน่นอนว่าค่าน้ำผ่าน
อือฮึ
ที่เหลือเนี่ยคุณก็เหลือแค่มาทำน้ำหนักถูกไหมครับ
ทำน้ำหนักให้มันผ่าน
อันนั้นจะฉี่จะรีดน้ำหนักอะไรจะเอาออกไงก็ได้
แต่นี่ผมต้องบอกกุ้ยอย่างหนึ่งว่าทุกอย่างนะต้องจบในไม้เดียวในแผลเดียวที่คุณต้องเอาฉี่มาให้เขาตรวจ
อืม
ฉี่ตรวจปุ๊บคุณชั่งเลยไม่ใช่ว่าคุณฉี่ตรวจปุ๊บแล้วคุณผ่าน
อ๋อ
บอกเอาฉี่ผ่านใช่โยฉี่ผ่านแล้วแล้วคุณไปวิ่งรอบเพื่อลดน้ำหนัก
อะไร เอา
ไม่ได้
อ๋อ
ทุกอย่างมันต้องจบภายในไม้เดียวรถถังมันถึงเหนื่อยไง
อืมเข้าใจแล้ว
รถถังมันถึงแบบแค่ครึ่งปอนด์กูก็จะตายแล้วอะไรเงี้ย
อ่า <chuckles> นะเพราะว่าโหยหลายคนนักมวยเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบยกตัวอย่างรถถังนะแบบจอรินิเกอร์ล่าสุดนี่ก็เหมือนกันแล้วก็นักมวยต่างชาติก็โอ้โหตกเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
ใช่ ถูกทุกคนตกหมดเพราะว่ากระบวนการมันค่อนข้างที่จะไม่ง่าย
อืม อืม
ต้องบอกกันเลยไม่ง่าย คราวนี้พอมันหมด3 ชั่วโมงแล้วคุณทำไงต่อ
อ่า
สมมติในกรณีที่คุณ ฉี่ไม่ผ่านเลย
ครับ
น้ำหนักไม่ผ่านด้วยฉี่ก็ไม่ผ่านด้วยคือฉี่ตอนสอบนะไอ้
อืมอืม
น้ำหนักตอนสอบไม่ผ่านนะจะทำไงต่ออ่ะโอเคเขาก็ยังมีเวลาให้คุณได้ทำน้ำหนักไปเรื่อยๆก่อนอื่นพอสมมติผมค่าน้ำไม่ผ่านผมก็ซัดน้ำมาเลยเอือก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 
วัดดวงเว้ยเดี๋ยวเผื่อไปวงไปวิ่งออกมาแล้ว
เอือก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 ผมก็ซัดน้ำไปก่อนพอซัดน้ำเสร็จปุ๊บนะ
โอ้โหพี่สบายแล้วนี่นอนดีกว่า <chuckles> กินขนาดนี้ <chuckles>
พอซัดน้ำเสร็จปุ๊บผมก็ไปตรวจฉี่
อืมอืม
พอดีฉี่พอดีนะปวดฉี่พอดีเลย
ครับ
จากเดิมที่ฉี่ไม่ออกผมปวดฉี่พอดีเลยไปฉี่
อ่า
พอไปฉี่เสร็จปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกเฮ้ยค่าน้ำยูผ่านเอายูชั่งน้ำหนักต่อเลย
เออ ครับ
ก็ไปชั่ง ก็ปรากฏว่าโอเคเอาผ่านเรียบร้อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งไม่ง่ายนะทุกอย่างไม่ง่าย
มีอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มีอีกแล้ว
อืม
กฎข้อนั้นก็คือพอคุณไปชั่งเนี่ยน้ำหนักคุณต้องไม่เกินคู่ต่อสู้อะสมมติคู่ต่อสู้ผม100 ปอนด์
ครับ
ผมต้องน้ำหนักไม่เกิน105 ปอนด์
ถึงจะต่อยกันได้
ถึงจะต่อยกันได้คือน้ำหนักมันจะไม่ขี่กันเยอะ
อืมก็ต้อง5 ปอนด์อย่าให้แก็บมันห่างกันเกิน5 ปอนด์
ใช่มันกลับมันก็ไม่เกิน5 ปอนด์
ครับ
ไม่ใช่ไม่เกิน5 ปอนด์ 5% เขาใช้คำว่า
อืม
105% นั่นคือคุณจะต้องไม่เกินน้ำหนักคู่ต่อสู้ที่เขาชั่งเนี่ย
อ๋อ
ที่เขาผ่านไปแล้วเนี่ย
อ่า ถ้า130เดี๋ยวก็มีคำนวณมาอีกก็คือไม่ให้เกินกัน
ก็คำนวณไปไม่เกินกัน 5% ไม่เกินกัน 5%
5% ผมก็ไม่รู้หรอกตัวเลขเท่าไหร่นะ
เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะยากกันแล้วก็พอโอเคน้ำหนักมันได้เสร็จปุ๊บคราวนี้ก็ต้องไปถามคู่ต่อสู้แล้วว่า
ต่อยป่ะ
เอาไหม เอาป่ะ
เออแล้วก็แบ่งค่าตัวไป
แต่ส่วนมากมันไม่ได้อยู่ๆเดินไปเอาไหมมันคงจะไม่
เออมันก็ต้องลดจนแย่ก่อนนะ
ไอ้คุณ เพราะอย่างแรกเลยก็คือคุณไม่ทำตามขั้นตอนผมเนี่ย3 ชั่วโมงเนี่ยผมน้ำหนักก็ได้ค่าน้ำผมก็ไม่มีปัญหา
อืม
เฮ้ยคุณอยู่ๆคุณจะมาขอต่อยผมเนี่ย ไม่ได้
เออเออเออ
เพราะฉะนั้นคุณต้องมีค่าปรับ
เออมีค่าเจ็บตัวให้ผมหน่อย
ค่าปรับผมเสียเปรียบอ่ะผมทำตามกฎอ่ะคุณไม่ได้ทำตามกฎคุณก็ต้องโดนค่าปรับมา
เออ ครับ
20% 30% อะไรแล้วแต่
อันนี้แล้วแต่ความเสน่หา
รู้สึกว่าในกรณีที่ไม่ได้ต่อยแหละลัมโบ้เล็กอ่ะมีการเสนอค่าปรับ
ครับ
50%
ให้ไปเลยครึ่งค่าตัวครึ่งเลย
ค่าตัวครึ่งหนึ่งเลย
โอ้โห
พายแฮมให้ครึ่งหนึ่งเลย
ว่ามันรวยเว้ยมีตังค์เว้ย
มันไม่ใช่รวยมันก็อยากต่อยแต่ครั้นี้ก็ลองคิดดูว่าทางตัวของแลมโบ้เล็กไม่ต่อย
มันอยากต่อยอะนะ
50% เขายังไม่ต่อยแสดงว่ามัน
มันเกินเยอะมากนะ
เกินกันเยอะมากซึ่งมันเกิน 105% เนี่ย 105% ที่เราเล่าอยู่แล้วแต่นี้มันมีกระบวนการอะไรบางอย่างอาจจะไปชั่งตอนเช้าซึ่งมันก็แยกย่อยอีกทีทำให้มวยคู่นี้ต่อยได้ถ้าทั้งคู่ยอมกัน
อ่า อืม แต่สุดท้ายเขาไม่ยอมว่ามันอาจจะ
ไม่ยอมเพราะว่ามันห่างกันเยอะ
นะถ้าหมดอย่าง 4-5 ปอนด์แล้วก็ค่าน้ำก็ผ่านแล้วอะไรเงี้ยโอเค
โอ้ได้เพิ่มตั้ง 50% คู่ชกนี่มันก็หวานเจี๊ยบอยู่เหมือนกันนะ
เออ แต่เนี่ยมันอาจจะแบบมาเกินเยอะทั้งค่าน้ำด้วยทั้งอะไรด้วยนะ
อืม อือฮึ
ทีนี้ครับพูดถึงว่าเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเนี่ยที่อธิบายมาผมว่าน่าจะเห็นภาพกันแล้วนะว่าเขาอยากจะ
อือฮึ
save นักมวยแหละ
ใช่ใช่
นะ
คืออย่างที่ผมบอกคือมันมีเหตุการณ์นักกีฬาเสียชีวิตเกิดขึ้น
อืม
เขาไม่อยู่ๆว่ามีใครมาเข้าฝันบอสชาตรีบอกเอ้ยบอสชาตรี
เออ
you ทำอย่างนี้เลย best of the best ไม่ใช่นะเพราะบอสชาตรีนี่เขามันมีคือปัญหาเนี่ยมันต้องมีเกิดขึ้นก่อนมาถึงมีกฎตามมา
ครับ อืม ครับ นะฮะก็คือเพื่อที่จะป้องกันนักกีฬาไม่ให้แบบเสียชีวิตนั่นแหละให้ต่อยกันเต็มที่นะครับและทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเป็นนักมวยสักคนหนึ่งอ่ะแล้วต้องผ่านค่าน้ำด้วยค่าน้ำหนักด้วยเนี่ยสิ่งมีไหมพี่แบบว่าข้อแนะนำแล้วก็ข้อต้องห้ามของนักมวยก่อนจะมาชั่งน้ำหนักของรายการเนี่ยมันมีไหมเคยคุยกับนักมวยไหม
ถูก เอ้า ผมอะนะเคยคุยแต่ทุกคนก็
นะฮะ
อาจจะพูดไม่เหมือนกันนั่นแหละอาจจะตามสไตล์ของแต่ละคนตามแต่ละรูปแบบตามแต่ละทักษะที่ตัวเองมีแต่โดยมากอย่างล่าสุดที่ผม
ตามสไตล์แต่ละคน อ่ ยกตัวอย่างซะหน่อย
อย่างตัวอย่างนะที่ผมคุยนะคุยกับเจ้าไผ่อะก้องธรณีบอกว่ามันต้องมีการเช็คตลอดว่าระดับค่าน้ำตลอดน้ำไม่ควรจะขาด
อืม อ่า
เขากินน้ำตลอดเขากินน้ำตลอดไม่ให้มันขาดแล้วก็พยายามจะเช็คคือการทำน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้มาทำกันแบบอย่างที่กุ้ยเล่าอ่ะ
อืม อืม นะ5 วันสุดท้าย
ไม่กี่วัน มันมีการขั้นตอนทำมาโดยตลอดแต่เขาไม่ได้อดนะ พวกนี้ไม่ได้อดข้าวนะเพียงแต่ว่าอาจจะกินอาหารที่เลิกกินอาจจะกินอาหารที่มันสร้างน้ำหนักเนี่ยหรือว่าสร้างไขมันให้เราลดยากเนี่ยน้อยหน่อย
อ่า เลือกกินเลือกกิน อืม อืม ให้มันเหลือแต่กล้ามเนื้อ
กินแต่กล้ามเนื้อที่มันมีประโยชน์อาจจะกินไขมันอาจจะกินโอเคอะไรที่มันเป็นสารให้พลังงานก็ต้องให้พลังงานแบบกินน้อยแต่ให้พลังงานเยอะอะไรเงี้ยมันจะได้คุ้มค่าอะไรเงี้ย
โปรตีนเยอะๆอืม
อะไรประมาณเนี้ยก็คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะทางโภชนาการ
ถ้ากับว่าพอรู้ตัวว่าจะมีรายการต่อยวันเนี่ย3 เดือนที่ว่าซ้อมเนี่ยคือต้องลดน้ำหนักไปในตัวด้วย
ต้องลดด้วยต้องเตรียมลดมีเช็คแล้ว
ไม่ใช่ว่าคุณโหกินอิ่มนอนหลับเลยแต่เตะเป้าผมก็เตะเยอะอะไรเงี้ยเพราะนัก muaythai ก็จะชอบพูดว่ากินน้อยแล้วไม่มีแรงซ้อม
ก็ต้องเปลี่ยน mindset เพราะบางทีแบบไอ้เรื่องแรงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการกินมากกินน้อยนะ
จะต้องเปลี่ยน เกี่ยวกับการพักผ่อนก็ได้นะ
มาการพักผ่อนนี่ส่วนหนึ่งอาจจะกินมากหรือกินน้อยอาจจะไม่ส่วนนี้เพียงแต่ว่าคุณกินอะไรคุณอาจจะอย่างที่บอสชาตรีชอบพูดกะเพราไก่ไข่ดาวนัก
อืม เออ
muaythai ชอบกินกะเพราไก่ไข่ดาว
มันกินง่ายอ่ะ
มันกินง่ายนะเราอาจจะตัดไข่ดาวออกมันจะได้
มันอร่อยอ่ะ กินไข่ต้มแทนอะไรเงี้ยพอไหวแล้วก็
กินไข่ต้มแทน อะไรประมาณเนี้ยคือกินอะไรที่มัน
ลดน้ำมันลงไปหน่อย
ใช่อาจจะต้องกินอะไรที่มันมีทางโภชนาการหรือว่าทาง
เออ
วิทยาศาสตร์การกีฬาเขารับรองเขาแนะนำอันนี้จะดีกว่า
อืม นะครับนะก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่รู้ตัวว่ามีรายการกันละกัน
อือฮึ อือฮึ
นะรักจะเป็นนักมวยรักจะอยากจะ ชกในรายการ ONE อยากจะมีโบนัสอยากจะเป็นคนดังเนี่ยก็ต้องเริ่มเปลี่ยน
อืม
mindset ของตัวเอง
อืม
นะนักมวยเด็กๆเนี่ยมันจะยังเปลี่ยนยากเพราะว่าหัวหน้าค่ายก็ยังใช้ระบบเก่า
อือฮึ
แต่นักมวยที่เริ่มจะมีอายุหน่อยแล้วนะดูแลตัวเองแล้วเนี่ยยังไงก็ลองปรับใช้กันดูแล้วกันผมว่าทุกวันนี้ในเรื่องของโภชนาการเนี่ยดูใน
ครับ
YouTube หาใน Google ก็ได้กินอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่แบบมันยังไม่จำเป็นถึงขั้นว่าจะต้องไปจ้างโค้ชนะ
ใช่ถูกต้อง อือฮึถ้าค่าตัวเยอะก็ว่าไปอย่าง
เอาว่า ถ้าตัวเยอะมันมีคนดูแลเนี่ยดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยเราเริ่มนับหนึ่งกับตัวเองก่อนก็ได้
อืม ใช่
นะครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับนะก็จริงๆก็ไม่อยากให้ใครตกตาชั่งนะบางทีเบื่อ
อืมใช่
คืออยากดูแล้วก็อยากดูแบบที่มันพร้อมหมดทุกอย่างอะ
อ่า
นะนึกออกไหมแบบเราคนดูเราก็เซ็งนักมวยคนจะต่อยก็เซ็ง
เพราะว่าพอบทสรุปมันจบมาเนี่ยมันมีข้ออะไรมาพูดจากันเยอะเยอะไปหมดมีดราม่าเยอะหมดอ่ะเพราะฉะนั้นพร้อมๆมาเจอกันเนี่ยมาผมว่ามันเป็นอะไรที่โอเคไม่มีใครแก้ตัวกันได้
นะอย่างบางคนอ้าวโหจะชิงเข็มขัดสรุปสุดท้ายก็ต้องไปทำให้เข็มขัดมันว่างเฉยๆแค่นั้นเอง
อือฮึ อือฮึ
แบบชิงกับตัวเองก็ไม่ได้ทั้งที่ชนะแล้วอะไรเงี้ย
อืม
มันน่าเสียดายนะครับมันน่าเสียดายวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเกี่ยวกับในประเด็นตรงนี้ก็พยายามจะอธิบายให้มันเป็นคำที่เข้าใจง่ายมากที่สุดแล้วก็พยายามจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับว่าเอ้ยมันเกิดข้อตรงไหนที่ทำให้การทำน้ำหนักการทำในเรื่องของค่าน้ำเนี่ยมันยากนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณพี่ใหญ่ที่มอบความรู้ให้กับแฟนๆแล้วก็ผมเองด้วยนะบางเรื่องเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะก็เพิ่งมาคุยกันเนี่ยแล้วก็ทราบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอย่าลืมกด
ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
Subscribe ให้เราด้วยนะวันนี้ผมกุ้ยช่ายสายตรงแล้วก็พี่ใหญ่ลำนารายณ์รวมถึงทีมงานของเราต้องลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ789 PODCAST ไปก่อนครับสวัสดีครับ